ชมบทบาทจากนางเอกน้ำเพชรและพระเอกน้องบิ๊ก พร้อมด้วย
สองสามอึ๊บ
ม้าหนึ่งตัว
นี่
ขี่กันถึงสามคน
เอาลงมาที่รถเมล์ ไปม้าพร้อมยังไปม้าไป พี่ เออไม่ต้องม้าไม่ต้องโดดนะไม่ต้องไม่ต้องโดดไม่ต้องโดด เดี๋ยวโดดให้เองโดดให้ พี่ มันไปอย่างนี้แหละระวัง ระวังม้า หางมันยาว พี่ พี่ ระวังนะ
เมื่อม้ามันหนักเลยเหวี่ยงร่างของแสงโสม ตกลงจาก หลังม้า เฮ้ย
มา
ตายซะ
ควายใครวะ
อืมพี่เห็นพี่เห็น
ขึ้นเขาสามร้อยยอด แล้วให้นำ